เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแล้ววันนี้อยู่กับช่อง BornTravel กันอีกแล้วนะครับและวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูเจ้า Insta360 นะครับ Third Person Handlebar Tail นั่นเองนะครับก็คือ จะเป็นตัวสำหรับติดจักรยานนะครับก็คือเขาเรียกว่า Third Person Bike นะครับ Handlebar Tail ก็จะเป็นหางนะครับรอบนี้จะเป็นหางในชุดเซตของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นของค่าย Insta360 เองเลยนะครับ ให้เพื่อนลองดูว่าเห็นไหมนี่นะตัวนี้นะครับก็จะมีตัวล็อกกับแกน เบาะจักรยานแบบนี้นะครับแล้วก็จะยื่นมามีหางส่วนไม้นี่เขาก็แถมมาในแพ็กเกจของเขานั่นเองนะครับ นะเดี๋ยวให้เพื่อนลองดูก่อน นะครับ ตัวนี้นะครับไม้ก็จะเป็นไม้ยาว70เซนนะครับ สามารถดึงออกมาได้นะเป็นไม้แบบ ดึงนะไม่ต้องขันเกลียวนะครับ ปึ๊บนะ ปึ๊บนะพอดีถ่ายมือเดียวนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวดึงให้ดูก่อนนะครับ ดึงก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ สุดถ้าสุดหางก็จะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรถไหลนะครับนี่ ก็คือยาวเกินล้อจักรยานเรานะครับนะ วันนี้เดี๋ยวเราไป set up ใส่เจ้า Insta360 X3 กันนะครับนะ แล้วก็ จะเก็บเบื้องหลังจากเจ้า Insta360 1 RS เลนส์ 4K Boost ของเรานะครับก็คือติดไว้ที่คอเสื้อผมนี่แหละนะฮะแล้วก็จะติดตัวล่างก็คือ X2 นะครับเก็บเบื้องหลังเหมือนกันนะครับติดจากคอจักรยานแบบนี้นะครับนะก็จะมีหลายตัวหน่อย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเค น่าจะเข้าแล้ว โอเค โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ set up เจ้า Insta360 One X2 ไว้ด้านล่างนะครับติดไว้กับคอจักรยานนะติดลงมายืดออกมานะครับต่อไม้ลงไปส่วนเจ้า Insta360 Third Person นะครับ Bike อะไรนะ Handlebar Tail <laughs> งง นะครับต่อไปกับไม้70เซน ประมาณ70เซนเหมือนกันนะครับติดเจ้า X3 ไว้ตรงนู้นเนาะท่าทางมันก็จะประมาณนี้หน่อยเพราะว่าผมจะใช้ตัวล่างเนี่ยเก็บมุมมอง เขาเรียกไงย้อนกลับไปนะครับว่าติดตั้งแบบไหนประมาณไหนยังไงนะครับส่วนที่ ทุกคนได้ยินเสียงอยู่เนี่ยผมจะตัดสักกล้องหนึ่งหันมามองตัวผมก็คือตอนนี้ใช้เจ้า Insta360 One RS นะครับเป็น 4K Boost ก็คือจะได้เก็บเสียงระหว่างเราปั่นจักรยานไปแล้วก็ให้เพื่อนๆดูจากด้านหลังนะว่ามุมมองเป็นประมาณไหนยังไงถ้ามุมด้านล่างสวยไหม มุมด้านบนที่ติดกับแกนกลางจักรยาน เป็นยังไงนะครับ วันนี้จะแบบง่ายๆนะคือแบบ มันเซตได้ที่เดียวนะครับนะ ก็น่าจะเทคเดียวยาวๆไป นะครับ โอเค ที่ผมไม่ยืดด้านล่างสุดเนี่ยก็เพราะว่ากลัวมันจะไปกระแทกนะ เพราะว่าเราต่อไม้ตัวเก่านะ เพราะว่าผมล็อกแน่นมัน ขันออกไม่ได้แล้ว อันนี้นะเนี่ยตรงนี้นะขันออกไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรก็คือเราต่อไม้70เซนมาเพื่อประมาณนี้70เซนเหมือนกันนะครับ มุมมองก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ถ้าเราจะขึ้นรถปกติผมก็จะเหวี่ยงขาขึ้นไปแต่ รอบนี้ตะแคงรถลงมาหน่อย นะครับอึ๊บกระโดดขึ้นมา ประมาณนี้ นะครับไปปั่นจักรยานกันเรามีเวลาไม่มากกว่านี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วประมาณ7 โมงเช้าแล้วนะครับนะเพื่อนๆก็จะเห็นมุมยามเช้าของหมู่บ้านผมบ่อยหน่อยนะ เพราะว่ามีเวลาแค่ช่วงเช้าตอนเย็นมามัน ไม่ค่อย work นะครับ โอเคไปปั่นกันสักแป๊บหนึ่ง นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเค ไป โอเค เรามาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะครับผมอากาศก็ พอได้นะแดดขึ้นแล้วนะครับพระอาทิตย์ ขึ้นมาแล้วนะครับ นะมุมมองเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันติดได้แค่ด้านหลังนะ เล่นในมุมเดียวมันไม่เหมือนกับเจ้าThe Back Bar นะครับคราวที่แล้วเนี่ย เราแบบติดไว้ที่ตัวนะวิ่งไปโยกไป อันนี้มันก็น่าจะนิ่งกว่านะครับนะน่าจะนิ่งกว่า ประมาณหนึ่งนะครับ นะแต่ผมติดไว้ด้านหลังมันก็น่าจะเห็นมุมมองอยู่นะเพราะมันยืดสุดเลยนะ เซตของเขานะครับ ปั่นจักรยานกันไป มันก็จะแปลกตาสำหรับผู้คนนิดนึงนะครับเวลาใคร เดินผ่านหรือว่าขี่จักรยาน ไม่ใช่เดิน ขับมอเตอร์ไซค์สวนมาก็จะหันมามองเรานิดนึงเพราะว่าเอ้ย มันมีหางที่โดที่เดอยู่ต้องสองหาง <laughs> รถจักรยานอะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับ นะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆพอได้ไหม สำหรับใครที่ชอบปั่นจักรยานนะผมก็เอาเซ็ตจักรยานมาเนี่ยน่าจะหมดแล้วมั้งนะครับนะ <laughs> คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ ว่าติดตรงไหนยังไงเมาส์ตรงไหน ตรงไหนยังไงได้บ้างนะครับแต่หน้าเราก็ยังอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยข้างหน้าเราก็ยังอยู่นะครับเจ้าตัวแรกที่เรารีวิวไปนะ เมาส์Third-Person นะครับ Handlebar Mount ตัวแรกนะครับ นะ โอเค นะครับปั่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้อง ปั่นกลับนะครับวันนี้เราต้องรีบหน่อยเพราะว่า มีเวลามันน้อยครับผมมีเวลามันน้อยนะคลิปนี้มันก็ค่อนข้างสั้นๆแล้วกันนะครับ นะยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ตามไปกดกันได้เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้นะเผื่อไปดูกันว่า ประมาณไหนยังไงนะครับ โอเคลงก่อน ปึ๊บเดี๋ยวขอดูก่อน ปึ๊บปึ๊บขันให้แน่นก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังเรามาพูดถึงเจ้ากระบอกสองอันนี้กันนะ <laughs> ว่ามันคืออะไร นะนะนี่ผมต่อมาจาก อันนี้อีกทีนึงนะครับผมนี่ติดไฟฉาย <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้ นะครับเดี๋ยว ระหว่างทางกลับเนี่ยผมจะทำเป็นโหมด time shift แล้วกันนะครับโอเค ปึ๊บนะฮะโอเค อ่ะโอเคงั้นเราปั่นจักรยานกลับกันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะถ่าย time shift จากมุมกล้องทั้ง2ตัวนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับจากเจ้า 1X2 กับเจ้า X3 นะครับหรือว่า X3 ของเรานะครับไป คือวันนี้มีเวลาน้อยใช้สอยอย่างประหยัด <laughs> นะครับนะพยายามจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันสำหรับการมาดู รีวิวอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับ Insta360 ก็ดีหรือว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยอย่างที่สัญญากันไว้นะครับเดี๋ยวจะมี กล้องของค่ายอื่นนะครับอย่าง DJI และ GoPro ตามออกมาอีกแน่นอนนะครับหรือรวมถึงกล้องใหม่ๆในอนาคตถ้าเกิดมันออกมาใหม่นะแต่ผมก็จะเอามา ลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะถ้าชื่นชอบยังไง อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะ รู้สึกช่องนี้มันจะเหงาๆหน่อยนะ <laughs> ไม่มีใคร คอมเมนต์เข้ามาหาเลยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับนะโอเคถ้าเกิดสนใจก็ไปลอง จิ้มนะครับตามกันมาได้นะเดี๋ยวจะวางลายแทงไว้ให้นะ <laughs> ไปซื้อที่ไหนราคาไงมันอาจจะมีการอัปเดตบ้างนะฮะ ก็ไปลองดูกันแล้วก็แล้วกันเนาะโอเค แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับแต่วันนี้ สวัสดีครับ บาย